1,500ไม่มา เราก็ไม่รู้ว่าที่เป็นเสิร์ฟอย่างเดียว ตรงนั้นน่ะไม่ขาด แต่ล้างจานอ่ะคือ เนี่ย ต้นนิดนึง
เศษอาหารอะไรเบื้องต้นก่อน
ใช่ปาดเศษอาหารแล้วก็เข้าแหลกเนี่ยมันการฉีดสเปรย์
ข้าวโพด
นะพร้อมน้ำยาแล้วก็อบความร้อนนะมันเป็นการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน เสร็จปุ๊บก็ออกมาก็เรียง
หน้ากากนะครับ
คือเหมือนกัน คือมันอาจจะต้องทำสัญญา นะอาจจะวางสัญญา ถ้า ก็โอเคอาจารย์อาจจะแจ้งล่วงหน้านิดนึง ตรงนี้ขั้นตอนใช่ ผมไม่ได้ซีเรียส แต่งานต้องทัน คือจานเนี่ยมันมีสำรองพออยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้อง ล้างหมด จานเนี่ยมันสำรองไปเยอะมาก แต่ว่าไม่
สูงขนาดนั้นคือต้อง บอกก่อนว่ามันเป็นส่วนของ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เราจ่ายเป็นพนักงานเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะฮะเราก็เลยอยากจะแก้ปัญหา โดยการที่จะ หาเป็นซัพพลายเออร์มารับเหมาตรงนี้นะฮะเพื่อ มาคุย scope งานกันแล้วก็เขาเรียกตอบสนองความต้องการการล้างจาน ให้เราได้ซึ่งภาชนะเรา จะใช้ค่อนข้างเยอะ นะฮะ หลายๆคนสนใจเข้ามาเยอะมาก นะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าท่านใดสนใจก็ขอให้เข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะเพราะคุณสมบัติมาถึงซัพพลายเออร์ใช่ไหมฮะซัพพลายเออร์ก็จะหนึ่งเบื้องต้นต้องมีทีมงานก่อนนะฮะโดยที่เรา ประมาณการจากที่เราเคยใช้มาเนี่ยคือ 6-7 คนในวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ 4-5 คนในวันธรรมดานะครับเรียกว่าถ้าซัพพลายเออร์สามารถจัดการตรงนี้ได้เนี่ยผมว่า สามารถสร้างเป็นธุรกิจครอบครัวได้เลยเพราะว่าค่าตอบแทนเนี่ย ก็ค่อนข้างสูงซึ่งเราคิดคำนวณจาก ในส่วนของที่เราเคยจ่ายอยู่แล้วนะฮะเคยจ่ายอยู่ประมาณนี้แต่ว่าก็เรียก ตอนเราจ้างเป็นพนักงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของพนักงานที่เป็นพนักงานประจำที่เป็นคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประสบปัญหาการขาดงานลางานในวัน ที่มันต้องล้างเยอะๆก็ประสบปัญหาตรงนี้ก็เลยอยากจะ ตัดส่วนรับผิดชอบการล้างจานเนี่ยให้ซัพพลายเออร์เข้าไปจัดการนะฮะซึ่ง ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็จ่ายเท่าเดิมนะฮะเราจ่ายเท่าเดิมถ้าซัพพลายเออร์สามารถจัดการคือสามารถ manage จัดการได้ ผมว่า เหลือเยอะฮะเหลือเยอะไปสำหรับไปเป็นค่าจ้างสำหรับพนักงานล้างจาน
ถ้าไม่ใช่ซับแต่เขาอยากรวมกลุ่มกันมา ได้ไหม
ได้ฮะขอให้มีทีมงานแล้วก็ บริหาร จัดการได้บริหารจัดการในที่นี้หมายถึงว่าสามารถแก้ไขเรื่องจำนวนคนวันนี้ต้องการสมมตินะฮะวัน ธรรมดาต้องการ5คนโอเคก็สามารถจัดการมาได้เสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะต้องการ6-7 คนสามารถจัดการมาได้เพียงแต่ว่าก็อยากให้มาคุยสโคปงานถึงเขาเรียก จำนวนปริมาณ กันก่อนนะฮะเพราะว่า เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะส่วนวันธรรมดาก็เรียกจะสบายๆ
คนที่อยากจะมาทำงานตรงนี้ จะต้องเข้ามาสมัครยังไงคะ
ก็มาคุยรายละเอียดกันก่อนฮะเดี๋ยวก็คือก็จะมีในเรื่องของสัญญา มีค่าประกันนะฮะก็คือขอบเขต scope งานว่า ต้องล้างหรือตอบสนองการล้างจานได้ต่อเนื่องวันละเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะว่าให้งานมันทันแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก